พัด
ทุกคนนี่ดิฉันมาเยี่ยมหลวงพ่อรองเจ้าคณะจังหวัดนะคะ พระอาจารย์ดิฉันเองนะคะ อาจารย์เจ้าคุณพระศรีวชิรกวี ท่านเพิ่งได้ย้ายมาอยู่วัดใหม่ แต่นี่โทรดูสิทุกคน กุฏิแบบโบราณ อันนี้เป็นอะไรนะคะอาจารย์ พระอาจารย์ขาอันนี้เป็นอะไรนะ
อันนี้ไม่ใช่พระศรีนะ
เอามาอันนี้อ๋อนี่ไม่ใช่ท่านเจ้าคุณเหรอคะ
เออไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้ท่านก็มาเรียนเก้าเหมือนกันนะ อันนี้เป็นอะไรคะอันนี้
อันนี้ เป็นเตียงนอนนี่เหรอเนี่ยเอออาสนะนั่ง
เตียงนอนอาจารย์
เออเป็นเตียงนอนสมัยโบราณ
โอ้จำวัดแบบนี้เนาะ
เนี่ยมีมุ้งลวด
โอ้มีธรรมาสน์ข้างในด้วยอ่ะเนี่ยต้องอนุรักษ์ไว้นะหนูว่า นี่นี่ทุกคน ธรรมาสน์แบบโบราณวัดคลองโป่งค่ะทุกคน เนี่ยเดี๋ยวดิฉันจะแบบ ทำบุญกับอาจารย์เนี่ยเขาจะบูรณะเขาเพิ่งมาอยู่เธอสวยมาก เป็นกุฏิ feel แบบเนี้ยทุกคนดูสิ ควรอนุรักษ์ปะล่ะ
ยังเก็บ
นี่พัดสมัยโบราณโบราณนะดูดิ ดูดิ เออ เก็บไว้ ของเก่าเยอะเนี่ยทำพิพิธภัณฑ์ได้เลยนะเนี่ย เนี่ยกระตรงกระต่าย ขูดมะพร้าว อันนี้อะไรไม่รู้ใครรู้ช่วยบอกหน่อยทุกคน คล้ายๆแบบตาช่างเลย คล้ายๆแบบตาช่าง ใช่ไหมคะอาจารย์อะไรคะ
กิโล
ต้องถามคนยุคสมัยโบราณค่ะ
เก้าศูนย์ กิโลกิโลนี่ กิโล
ทุกคนอันนี้เพื่อนนะคะ เนี่ย อันนี้เพื่อนนะคะ ที่เห็นอยู่เนี่ย เพื่อนแม่
เป็นหนังวัว
รุ่นเดียวกับแม่ค่ะ นี่พระอาจารย์สอนดิฉันนี่ดิฉันได้ปปทหนึ่งสองจากพระอาจารย์รูปนี้นะสอนโหดมากบอกเลยนี่ถ้าไม่มีรูปนี้ไม่ได้ไปเรียนเก้านะจ๊ะ อาจารย์กิจยาค่ะเจ้าวาดวัดไผ่ล้อม นะคะว่าที่ท่านเจ้าคุณ เอาอาจารย์โดยโดยสมณศักดิ์มันต้องได้
เออเขาเก็บนี่นะนี่
อะไรคะ
งู เนี่ย
อะไรอาจารย์
งูจงอาง เนี่ย
เฮ้ย อ๋อที่ว่าคาบมันนะอาจารย์
เออคาบมางูจงอาง
แล้วมันแล้วคาบในนี่เหรอ
ใช่ก็
แล้วตัวมันอยู่ไหน
ไม่รู้ ก็มา
แล้วเก็บไว้ทำไม
เขาเก็บไว้
ดูดูทุกคนของเก่าอันนี้คาบงูจงอางค่ะ
ขึง
อันนี้ไม่ใช่คาบมาแล้วอาจารย์นี่เขาเอามาทั้งตัวมาแล้วเนี่ย มันไม่ใช่คาบมัน
นั่นนั่นเหรอมันตายมันตาย
ไม่ใช่คาบ มันตายเขาแหมคาบแล้วมันจะใหญ่ขนาดนี้
อ๋อตาย
พี่แพรรี่มาดูความขลังนี้
อุ้ยของเก่าเยอะมากอันเนี้ยเนี่ยดูดิ อันเนี้ยอันนี้จะเหมือนถาดแบบ
กุฏิแกอยู่บน
วาง อุ้ยของเก่าเยอะมาก
นี่อันนี้งาช้างของจริงด้วย
ใช่ไหมคะใช่อันนี้มันเหมือน
อันนี้ นี่อันนี้จะ
อันนี้มันตาอันนี้นี่
หาไม่ได้แล้วนะพัด
ตามหาดไทยหรือเปล่า
พัดของหลวงปู่เอมรุ่นแรกอะ
น่าจะได้มา
เจ้าคณะจังหวัดวัดเนี้ย
เจ้าคณะจังหวัดรูปแรก
อ๋อเหรอคะ
เจ้าคณะจังหวัด
ของสุสุโขทัย
ก่อนสวัสดิ์
เอาแล้วนี่เป็นพัดอะไรอ่ะ พัดลองเนี่ยนั่นพัดลอง
เออเจ้านัดพัดไปอยู่ข้างบนแต่ก็พัดไปหา
นี่เป็นงาช้างด้วยทุกคนนี่ อุ้ยอย่าไปพูดนะเดี๋ยวนี้หาย
เออ
เดี๋ยวหายนะ
มีสองมีสองอัน
วัดโบราณค่ะทุกคนวัดคลองโป่ง สุโขทัยนี่มาเยี่ยมให้กำลังใจนะคะ อาจารย์ท่านสอนดิฉันไงอาจารย์เจ้าคุณ นี่อาจารย์เจ้าคุณนี่นี่นี่ค่ะ
ไม่อยากให้มาดูตอนที่ยังไม่ได้เก็บ
อาจารย์เจ้าคุณ เอาไม่ใช่อย่างนี้เหรอคะอาจารย์
โอ้โห
อันนี้อาจารย์เจ้า
ผมมาเจอ
มี
คุณ
พอดี
มีรูปฮะ
พระศรีวชิรกวีนะคะ
วันนั้นผมมาเจอพอดีใช่ไหม
อันนี้นี่ถาม
มาเจอพอดีที่ยังไม่เก็บ
เอาไม่เป็นแบบนี้เหรออาจารย์
ไม่เป็น
เดี๋ยวจะให้ดูมีรูปอาจารย์ถ่ายไว้อยู่
อีกห้าอีกห้าปีวัดเนี้ยอีกห้าปีอ่ะ
นี่ ต้องช่วยกันบูรณะค่ะทุกคน
นี่จะทำเป็น
เก็บ
เออ
พิพิธภัณฑ์ถวายเนี่ยคือหลวงปู่
เดี๋ยวดิฉันทำบุญนะคะแล้วก็ดิฉันจะแบบปักบัญชีนะคะทุกคนก็ใครอยากทำบุญกับท่านอาจารย์รองเจ้าคณะจังหวัดก็โอน ทำบุญกับท่านโดยตรงได้เลยนะจ๊ะ
เนี่ยคือหลวงปู่เอม
รูปนี้นะคะอาจารย์
พระครูธรรมพานโกศล
เจ้าว่าเจ้าหน้าจังหวัด
อ่า
วิมลสุโขทัยสังฆวาหะชื่อเต็ม
โอ้โหจำ
ตอนที่ได้รับตำแหน่งเจ้าคณะจังหวัด
จำจำได้ไง
อดีตเจ้าวาดได้ใช่ไหม
อดีตเจ้าคณะจังหวัดสุโขทัยรูปแรกของจังหวัดสุโขทัย
เจ้าหน้าจังหวัด
โอ้
อันนี้คือใบตาตั้งท่านตอนเป็นพระครู
โหทุกคน
สองสี่ห้าเจ็ด
ของเก่ามาก
อ่านี้
พระ
ใบตาตั้งพระครูเอมเป็นพระครูธรรมพันธ์โกศลปีสองสี่ห้าเจ็ด
ราชการอะไรนะคะอาจารย์
อ่าน่าจะเป็นต้นต้นรัชกาลที่หก พอมีตา ประจำรัชการอยู่
เก่ามาก
นี่แป้งเจิม
อันนี้อะไรนะคะ
แป้งเจิมแป้งเสกแป้งหอมสมัยนั้นน่ะ เรียกตากีเลนใช่แป้งหอมเอาไว้เสกเขาเสกเรียบร้อยแล้ว
ตากิเลน
นี่
ตรงนี้เหยียบไม่ถึงกูไม่เที่ยววัด
ใช่ต้องมาวันนั้น
เครื่องเก่า
มันดูไม่ได้เลย
ทำพิพิธภัณฑ์ได้เลยนะคะเนี่ย
ก็จะตั้งใจ
อันนี้น่าเป็นอะไรเนี่ย
นี่เหรอ อันนี้เป็นเทป
อ่า
เครื่องดับเทปสมัยนั้นน่ะ อ่านี่เครื่อง
ไปข้างบน
แผ่นเสียงขี้ข้างอ่ะ เนี่ย
อ่า
อ่า
ไปไปไปข้างบนน่ะแต่เยอะ อ๋อไป
อันนี้หีบเหล็ก
ทุกคน feel แบบกุฏิไม้โบราณน่ะ อย่างนี้เลยกุฏิพระสมัยก่อนต้องแบบนี้เลย feel แบบนี้เลยเธอ โอ้ตายแล้วให้ฉันไม่อยู่ฉันไม่เอานะ มันต้องแบบ มีพระบรมฉายาธิสลักษณ์ นี่ค่ะมากันเยอะค่ะทุกคนเนี่ยเจ้าคุณอาจารย์ ดิฉันพาเป็นคนขับรถพาเจ้าคุณอาจารย์พระราชปัญญาตุทีมานะคะจากกรุงเทพค่ะ เดินทางแต่ตีห้าครึ่งเนี่ยมาเยี่ยมให้กำลังใจ อาจารย์เจ้าคุณพระศรีวชิรกวีนะคะรองเจ้าคณะจังหวัดสุโขทัย รูปปัจจุบันท่านเพิ่งได้รับแต่งตั้งและให้ย้ายมาเป็นเจ้าอาวาสที่นี่แล้วท่านเนี่ยทุกคนดูอ่ะท่านต้องบูรณะอีกเยอะนะคะ เดี๋ยวฉันแบบ ให้ได้บัญชีพระอาจารย์นะคะเผื่อใครอยากทำบุญกับดิฉันเดี๋ยววันนี้ดิฉันจะทำบุญ ฉันจะโอนปัจจัยทำบุญส่วนหนึ่งนะคะใครอยากร่วมบุญก็เชิญเลยเนี่ยท่านยังต้องทำอีกเยอะอันนี้น่าจะเป็นแบบเจ้าของ คหบดีผู้แบบ ทำบุญสมัยก่อนนะบริจาคอะไรเงี้ยเห็นว่ามีอัฐิด้วยนะเธอแต่ว่าพระอาจารย์ท่านเก็บไว้ไหนไม่รู้ เนี่ยเธอดูสิ แบบนี้เลยอ่ะ ถ้าทำดีๆน่าอยู่อยู่นะ เป็น feel กุฏิโบราณ เป็นแบบกุฏิโบราณ
นอน
อะไรนะคะอาจารย์
อันนี้คือเตียงนอนสมัยหลวงปู่ท่านอยู่
แบบนี้เลยเหรอคะ
ใช่เมื่อก่อนอยู่ห้องนี้ มาเตียงนอน
อ่า
แล้วก็ตอนท่านอาพาธท่านก็จะมาอยู่ตรงนี้
ย้ายมาอันนี้เอาเมื่อกี้เราเถียงกันว่าอันนี้คืออะไรอาจารย์
เนี่ยตอน
เป็นเตียงนอนเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่เป็น
โอ้ยังเปิดได้ด้วย
ได้ตอนหลวงปู่อาพาธท่านจะพักอยู่ในนี้ใครก็มาเยี่ยมก็จะมาอยู่ในกรงนี้
เดี๋ยวอาจารย์ทำไมเรียกว่ากรงล่ะคะ
ตอนแรกเราก็คิดว่า
มันมีมุ้งลวดเลย
เอามีมุ้งลวด
เอาแบบว่ามีกระอ๋อมุ้งลวดไม่ให้แมลง
แล้ว ใช่ มุ้งลวด อันนี้ก็คือพนักพิง
อ๋อ
ตอนที่มันมีรูปอยู่อันหนึ่งที่หลวงปู่ใช้พิงเป็นอาสนะนั่ง
อืม
นะ
ดูขลังจังเลยสมัยก่อนนะ
เออ อันนี้ก็ของเก็บเก็บเรามาเก็บจัดใหม่
อ๋ออ๋อไม่ได้อยู่ในสภาพนี้นะคะ
โอ้โห
อันนี้หลวงปู่นะคะหลวงปู่ท่านเจ้าหน้าจังหวัด
เดี๋ยวให้ดูรูป อันนี้คืองานพระราชทานเพลิงหลวงปู่
โอ
ปีสอ้งสี่แปดห้า
ดูพัดลมสิทุกคน
สองสี่แปดห้าหลวงปู่
ใช้เวลาเก็บกี่วันคะอาจารย์
สองเดือน
โอ้
มาอยู่นี่ได้สองกับสามเดือนแล้วตั้งแต่เมษา
เอารถสิบล้อมาขนเลยนะคะเนี่ยพี่เหยียบ
โหสองเดือนเลยเหรอ
พี่เหยียบ
โอ้สองเดือนนี้ได้แค่นี้นะ
โอ้ตายแล้ว
พี่ไม่สามารถเดินอย่างนี้
โอ้เป็นปีอ่ะ
แข่งกับไผ่ล้อมไหมคะ
ได้นะ
ไผ่ล้อมห้าปี
ก็จะ
อันนี้ก็ต้องห้าปี
ประมาณกัน
ห้าปีหมดหรือยัง
อย่างอีกนิดๆหน่อยๆ
อันนี้ก็มีอีกห้องหนึ่งเป็นเป็นห้องประกอบอ่ะ
แต่ถ้าบูรณะแล้วจะงามมากเลยอ่ะผมว่า
ใช่ก็จะต้อง
เก่าจริง
น่าอยู่มาก
เก่าจัง
หลังนี้อีกหลังหนึ่งก็ยกมาถวาย หลวงปู่เป็นหลังเลยนะ
แต่นั่นใช่เจ้าของไหมคะเมื่อกี้
เนี่ยใช่เนี่ย
อ๋อคือที่เป็นบ้านที่จริงเป็นบ้านคนเหรอคะแล้วก็มาถวายวัด
ใช่ยกมานี่คือเจ้าของ
อ๋อนี่เป็นบ้าน
เจ้าของบ้านหลังนี้ก็คือชื่อคุณยายบุญล้อม
ค่ะพระอาจารย์ อ่า
นามสกุลสุขโกษาอยู่ในตลาด
คุณยายบุญล้อมสุโกษาน่าจะเป็นคนมีตังของที่นี่สมัยก่อน
ชายชาวบ้านเขาอยู่ในตลาดเป็น
ดูจากที่ที่ท่านถ่ายก็รู้นะคะเนี่ยคุณยายบุญล้อม
อ่าอยู่ของใช้เนี่ยคือบ้านหลังนี้ยกมาทั้งหลังเลย
โอ้โห
เนี่ยเราก็จะ บูรณะหลังนี้ก่อน
ค่ะ นี่นะคะพระอาจารย์ท่านจะบูรณะดังนี้
หลังนี้หลังนี้ช่างมาตีราคาซ่อมให้แล้ว
เท่าไหร่คะ
ค่าค่ามือช่างมันเอาห้าแสน
โอ้โห
แล้วก็ค่าอะไรอีกก็น่าจะตีไปสักล้าน
ล้านหนึ่งได้ไหมคะ โอเคค่ะ
อาจจะ ขาด
กฐินต้องเข้าแล้วนะคะทุกคนคะช่วยพระอาจารย์ด้วย
แล้วก็ซ่อมซ่อมอันนี้เสร็จแล้วก็จะรื้อ รื้อที่เป็นกระจกนั้นออกคือโบราณเนี่ยจะไม่มีห้องตรงกลางนี้ก็จะโล่งๆใช่นี่เขาเพิ่งมากั้นเมื่อไม่กี่ปี
ตรงนั้น เออมันดูไม่เข้ากันนะคะพระอาจารย์หนูว่าใช่เนี่ย ใช่ใช่มันดูมันดูไม่เข้ากันอะ
อ่าเขา
ทำเป็นโล่งๆไว้รับแขกดีกว่าหนูว่า
แต่ก็เป็นหอหอสวดมนต์ไป
ลมเย็นๆเออ
แล้วก็นู่นอีกหลังหนึ่งก็ยกมาถวายนู่นทั้งหลังเลย
แล้วเขาแล้วเขาทำไมหนูนึกว่าเขาสร้างแบบทีเดียวทำไมเขาประกอบมันติดกันเลยอย่างเงี้ยได้เนาะ
ใช่ ดั้งเดิมก็คือมีแค่หลังนี้ที่มีสองชั้น
<laughs>
ดั้งเดิม อ่าสุโขทัยมีอยู่ประมาณสี่ห้าวัดที่กุฏิทรงเนี้ย
อ๋อ เป็นแบบนี้นะคะ
เออวัดสว่างอารมณ์วัดบ้านไร่ วัดศรีนิโคตร อ่าวัดบ้านกลางที่กงไกรลาศ
อ๋อค่ะ
เขาจะทรงเดียวกันหมดเลย
เป็นอย่างนี้
แต่ว่าอันนี้คือเอามาต่อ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 กันไปก็เป็นหลายหลังไป
อืม
ตรงนี้ก็ไม่มีเมื่อก่อนแค่นั้นพื้นดั้งเดิมอยู่ตรงนั้นตรงระเบียงเนี่ย
นะคะทุกคน ค่ะ
นั่นเองอันนี้ก็ต่อมาต่อมาแล้ว อันนี้คือสนามบินสุโขทัยเขามาสร้างถวายไว้นานแล้ว
อ๋อตรงนี้
เออ
เนี่ยเนี่ย
ที่พระองค์ตะเกียที่ไปตะเกีย
อ่า
เนี่ย
แล้วอ๋อตอนนี้ก็คืออาจารย์ก็จำวัดอยู่ตรงนู้นก่อน
อ่ะตรงนี้ก่อน
อ๋อตรงนู้น
ก็ถ้าหลังนี้เสร็จก็จะย้ายมาอยู่ตรงนี้เพราะว่าข้างหลังเป็นติดแม่น้ำ
ใช่เมื่อกี้หนูไปหนูยังแซวท่านพระอาจารย์กิจยาอยู่เลยว่าวิวดีมากนะมีมีต้นมะม่วงด้วยนะพระอาจารย์ไม่สนใจเหรอเจ้าคะ
จะให้เรามาอยู่
นี่ อันนี้คือ
เนี่ยวิวสวยมาก
อันนี้คือแม่น้ำยมเก่า
อ๋อที่ว่า
เออ
อ๋อไม่ใช่คลองขุดเหรอครับอาจารย์
เป็นแม่น้ำยมเก่า
นี่
มันก็จะไปถึงตรงโน้นก็จะถึงตรงหักสองนี้
นี่คลอง
ใช่มันมันนั้นแคบ
เขาบอกว่าเหมือนคลองเดิมมันไม่ได้แคบแบบนี้ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่มัน มันมีเรือขายสินค้าด้วยเรือจีนน่ะเพราะว่ามันมีหลักฐานก็คือเขา
อ๋อ
หลวงพ่อสำริดที่อยู่ข้างล่างอ่ะได้ในแม่น้ำเนี้ย
อ๋อ
อ๋อ
ที่อยู่วิหารเมื่อก่อนอยู่ในห้องที่มีลูกกรง
ค่ะ
แล้วเขาเพิ่งย้ายลงไปสร้างวิหาร
อืม
นี่ก็จะซ่อมแซมแล้วขยายออกไปนี่คือติดแม่น้ำ
ไม่ธรรมดา อาจารย์จะพาหนูไปไหนคะ
อ๋อขึ้นไปดูกุฏิของ อดีตเจ้าว่า
มีชั้นบนอีกเหรอคะ
นี่ชั้นนี้นี่สวยมาก
โห
ดี ขึ้นได้
ทุกคนไป
แล้วมัน
เขาบอกว่าบนเนี้ยมีของดีเยอะนะ จริง <laughs> โห เนี่ยทำไมอาจารย์ไม่อยู่บนนี้อ่ะ อาจารย์อยู่บนนี้ดีกว่า หรือว่าท่านขี้เกียจขึ้น อุ้ยมีนกด้วย อาจารย์เดินเข้าไปเหมือนอาจารย์รู้เนาะว่าที่ไหนตรงไหนเนาะแสดงว่ามาแล้วใช่ไหม
มาครั้งหนึ่ง
โอ้นี่
ก็ อดีตเจ้าคณะจังหวัด สุโขทัยรูปแรกื
อ ม
แรก
งามมากทุกคน
รูปแรก แต่พัดข้างหลัง ไม่มี ไม่ใช่น่าจะน่าจะพื้นไป
พัดแบบสมัยโบราณเนาะแต่ก็พัดเปลวเพลิงเหมือนกัน
ใช่ไม่มี
นี่อัฐิท่านมั้ยหรือว่าอย่างไร
บูรพา
มันเป็น มันเป็นอัฐิ
บูรพา
ของคนที่
เนี่ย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 
ถวายอุปถัมภ์
อุปถัมภ์ใช่ไหมคะ อ่าอุปถัมภ์วัด
อะไรเนี่ยแล้วเขาให้เอารูปเอานี่มาหมดแหละเห็นเห็นว่าอยู่นะ
อันนี้ต้องพาไปนี่เจดีย์รวม
สวยมาก
ใช่ว่าเก่าจริง
นะ เจดีย์เจดีย์รวม
นี่ใช่ ที่เขาว่าที่ว่า ชาวบ้านเขาถวายอ่ะ
เนี่ยของเก่าทั้งนั้นเลยเนี่ย เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยภาพอ่ะ
โอ้โหนี่
งามทั้งนั้นเลยอ่ะ
จำได้ไม่ได้มั้ง ทำ
อันนี้น่าจะเล่าเรื่องพระเวสสันดร
ก็คือ
นี่มีชูชก
สมัยก่อนนะโอ้โห
นางอมิตดา
ต้องถามอันนี้ทำมายัง
อ่ะ หน้าศาลามีสาม
จะหลุดหมดแล้วนะอาจารย์
แล้วไม่ทำถึงแจกอ่ะเนี่ย
มันยังไม่ได้ซ่อมไงมันชำรุดอันนี้คือรุ่นนี้รุ่น
ไม่เป็นไรไม่ไม่ไม่
ไม่ไปตั้งหน้ารถได้ไหมเหรอ
ไม่ติดไม่ติดเพราะไม่ไม่ไม่ติดกับซ่อมนั่งตั้งหน้ารถได้เลยแบบนี้
นะ
ได้ไหม
เออไม่ติด
ก็แจกไป
ไม่ติดคืออะไรคะ
ไม่ไม่ไม่ติดเหรอ
ไม่ติดคือพร้อมเอาไปเลยอย่างเงี้ยเหรอ
กาวกาวไม่ติด
เราไม่ติดไม่เป็นไรแต่ไปตั้งหน้ารถได้ใช่ไหม
โอ้โหร้ายมาก
ตั้งรถได้ไหม
นี่ค่ะเงิน
ได้แต่ว่ากาวก็จะเอากาว
ได้ไหม
กาวมันหลุดมานานแล้วแต่ว่าเราสามารถไม่เอากาวก็ได้ไม่เอานี่ก็ได้เนี่ย
มาซ่อม เออเอา
เอาถุงไปก่อนไปตั้งหน้ารถ
ค่ะ
ของเก่าเยอะมาก
หนึ่งหนึ่งคนพร้อมพร้อมพระหนึ่ง
เป็นวัดที่มีความสำคัญนะคะวัดหนึ่งเพราะว่าเป็นวัดอดีต
ผมเห็นเขา
เจ้าคณะจังหวัดรูปแรกของสุโขทัยเลยทุกคน
อันนี้อาทิหลวงปู่นี่
วิวก็สวยมากวิวก็สวยมาก
นี่คืออาทิหลวงปู่
นู่น ติดกับโรงเรียนด้วยนะหลวงปู่สร้างโรงเรียนด้วยนะ
อาจารย์ใหญ่ใช่ไหม ที่ ที่ที่ว่าเป็นรูปเนี่ย
วัดหนองวงไอ้อะไรนะหลวงหลวงพ่อสองพี่น้อง
เอามาก
อ่าปี
โอ้โห จอมพลถนอมอ่ะ
เออ
นายกรัฐมนตรี
เออเรายังไม่เกิด
ปีสองพันห้าร้อยสิบ
ไม่เกิดแล้วแหม
เป็น
สองแม่
ไม่เกิด
พระครูสุนทรธรรมวิจารณ์
ก่อน ก่อนลูกเกิดอีกปีหนึ่ง
เหรอแม่เกิดแล้วแม่เกิดแล้ว
ห้าสิบห้าแล้วเนี่ย
อันนี้เป็นเจ้าวาดองค์ต่อมาแล้วใช่ไหมคะ
ตรงอตมาจากหลวงปู่ฮะก็คือหลวงพ่อบุญยกก็คือพระครูสุนทร
แม่อายุห้าขวบ พศสองห้าสิบสองแม่อายุสิบขวบ
ธรรมวิจารณ์
ถนอม
ชื่อเพราะมากเลยพระครูสุนทรธรรมวิจารณ์
อ่า
ถนอมดัง
เป็นสัญญาบัตรตอนนั้นก็คือผู้สนอง ราชองค์การเป็นถนอมกิติขจร
ถนอมแล้วก็มาประพาส
แหมยุคถนอมเลยนะหลวงพ่อเป็นได้ถูกยุคแล้วค่ะ
ยุคนั้นอ่ะยุคนั้นอ่ะ ยกยกนั่นพาไปดูของหลวงปู่
หนูชอบแซวค่ะหนูไม่มีอะไรค่ะ
ฮะ
พาไปดูของหลวงปู่อ่ะ
ที่ไหน
นี่คือโบราณโบราณจริงๆนะบ้านแบบคนไทยแล้วมีน้ำมี
อันที่อันเนี้ยไป ที่ดูห้องมา
อ๋อ
โบราณจริงๆนะ
ดูแล้วดูแล้ว
ให้แม่ลงก่อน
เนี่ย บ้านเป็นเงี้ยไหม
เออ